อืมงานทำโมควบคุมคุณภาพใช่ไหมคะ
ควบคุมโดย
นี่ควบคุมเลยใช่ไหมคะอ๋อแพ็คแล้วก็แช่ฟิตเหรอคะ นี่ฟิตยัง
ไปแล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ นี่นะคะโรงงานขนมของแม่ผึ้งน้อย
ของอ้วนๆทั้งนั้น
อ๋อ
ลองสักก้อนไหมตาล
นี่วันหนึ่งกี่ชิ้นเนี่ย
อ่านี่ของตาล พันสองพัน
โอ้โห วันละสองพันชิ้น โอ้ สำหรับ
ถ้าพวกช็อกโกแลตอะไรเงี้ยทำ
สนใจมากเลยน้ำตาลนี่กุหลาบอย่างนี้นะคะ โอเคแล้วมันจะเป็นดอกกุหลาบแล้ว
เอาเกินเพลูกไปไปต่อฮะอ่าถ้าต่อแล้วมันแบบสวย
อืม
อ่าหนูหนูต้องเริ่มจากนี้อ่าจะต่อ
ดูก่อนว่าจะเป็นกุหลาบไหม เอาเว้นกีบ อ่า
แม่
อันนั้นมันยาวไปลูก
มันไกลลูกเอาเหรอ
เออ
เอออันนี้เออน่ะ
เอาดีทางการแสดงเหมือนเดิมอ่ะดีแล้วพี่ว่านะ
อ่าลึกเกิน
กุหลาบอันนี้แมงกินกะ
กุหลาบแมงกินไปอย่างนะ
โอ้ แมง
แมงแมงนูน แม่ก็ได้อยู่กุหลาบกุหลาบหิน
เอองามนะ
สวยสวย
โอ้
นั่น เอาเตอะแม่
อันดา
อืม ไม่หรอเนี่ยเต้นงามอ่ะ
งามอยู่นะงามอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สวยสวย นี
เชอะ
่
อ่า
ครั้งแรกมาได้นะ
พอจะเป็นกุหลาบไหม
กุหลาบหิน หรือกุหลาบน้อย อืม นี่ได้อยู่
นี่นะคะ หืม หิวเลย
ใช่กินห่อเลย
นี่วันละกี่พันอันคะ
แต่คนอ่ะ
โอ้โห
ไอเด็กนี้ พิซซ่า
แหมกลิ่นมันบอกเลยว่าเป็นพิซซ่า อือหือ ยำโลหมูยอ
ข้าวไปม้วนที่มันแป้ง
โอ้ต้องมีเทคนิคในการม้วนด้วย
กระดาษได้ไม่อยู่ข้างในไง
อืม
มันต้องไปชิมเลยนะ
อ๋อ
ไม่ม้วนในกระดาษ
เออ
กระดาษมันเข้าไปอยู่ข้างในแล้วม้วนตามกระดาษนะ